สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรัก แผ่ความเมตตาไป ไม่มีประมาณเป็นอัปปมัญญาพรหมวิหารนะคะ ก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ อริยบทใดก็ได้ ขอให้สบายๆนะคะ ยืนเดินนั่งนอนอย่างไรก็ขอให้สบายๆค่ะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนวางผ่อน ผ่อน ปล่อยวางจางคลายนะคะ แล้วก็ ดูลมหายใจสักสามคู่ค่ะ กระตุ้นลมหายใจ กระตุ้นจิตสักนิดนึงนะคะ สูดลมหายใจเข้า ให้รู้ว่าเรารู้สึกว่าโปร่งโล่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้านะคะ ยิ้มบ่อยๆค่ะ ฝึกยิ้มไว้ค่ะ เกิดอะไรขึ้น เราจะได้ยิ้มได้สบายๆนะคะ ยิ้มบ่อยๆค่ะ แล้วก็ รู้สบายๆไปด้วยกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ คุณนิชาจตุวัชรนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาคุณวรรณกร คุณนายปิ่นกุศลล้ำค่ะ อุ้ยเพื่อนใหม่เข้ามาเยอะเลย สวัสดีคุณซับซับค่ะ คุณณชาอินอุด คุณจุธาทิพย์ สวัสดีคุณอิโมคิสค่ะ คุณแก๊งสแก๊ง อันนี้จำได้ นี่ติดตามกันมา คุณจิรัชยาศิลดล คุณสมจิตเชษฐะ ขอบพระคุณมากเช่นกันค่ะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีนะคะ คุณสวัสดีมาสุข คุณสมพงษ์พาเจริญ คุณ ดี ไอ วาย ดับเบิลยู อา ได้มาเจอกัน คุณ โมนิก้าเฮาส์ คุณบามา คุณแขก คุณใส่ใจ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณ เอช เอฟ เอช บี ดี เอส อาร์ ดี บี เอส ค่ะ เพื่อนเก่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณใส่ใจ คุณวรรณกร คุณณชาอิน สวัสดีคุณ ขอบพระคุณ อ่า ธรรมของคุณใส่ใจนะคะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพนะปัจจโยโหตุค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ ขออภัยที่เอ่ยชื่อได้ไม่หมดก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทั้งที่ได้เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนาม ถ้าเอ่ยนามท่านผิดก็กราบขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ระลึกถึงทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรม อย่าลืมมากดติดตามค่ะ เพื่อให้ช่องเรามีจำนวนเพื่อนที่มากขึ้นเราจะได้อยู่ได้บนพื้นที่นี้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนเราด้วยค่ะ เพื่อให้ช่องเราได้เติบโตนะคะ ได้เพื่อนๆก็เป็นการยืนยันพลังงานบวกกับอนันตจักรวาลด้วยนะคะ ก็ ขออนุญาตค่ะรู้ครูบาอาจารย์เพื่อนๆค่ะ เรา อ่าวันนี้เราขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยพลังงานของ พยานโลกจากท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกๆท่านค่ะ ค่ะ ว้าวนะค่ะ ว้ายพลังงานเศรษฐีมา พลังงานเศรษฐีมา ว้าวพระพิฆเนศด้วยนี่วางมนยันมหาโชคมงกุฎพระพุทธเจ้าวันนี้อยู่ดีๆก็ ก็คือ ไม่ วางไว้อะค่ะนะคะวางดึงพลังงานไว้ก็เลยอ่ะวางต่อมาเลยเห็นไหมอะเพื่อนๆดูดวงสมพงษ์สุดยอดเลย อ่ะ ได้อะว้ายดูใต้สิ ดีงามค่ะดีงามนะคะสักครู่นะคะเพื่อนๆหน้าที่ทองนะโอเคนะธาตุดินสมบูรณ์ค่ะไปพอละนะ โอเค เดี๋ยวเรา อ่านพลังงานร่วมกันนะคะ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่าน ก็ เดี๋ยว มีโอกาสก็จะ อ่า ไป ตอบเพื่อนๆนะคะ อย่างไรก็ตามรีบอ่านชื่อก่อนเพราะว่าจะให้เพื่อนๆรู้ว่าระลึกถึงเพื่อนๆอยู่นะคะมิได้มิได้ไปไหนทั้งใดๆทั้งสิ้นนะคะยัง เอ่อ ก็อย่างที่คุยให้คุยให้เพื่อนๆในช่องฟังว่า ทำงาน ทำงานอยู่ทั้ง ทางโลกนี่แหละทางโลกด้วยมีงานทางโลกด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนเพื่อนๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ ตั้งใจอยากจะให้ ให้เพื่อนๆ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ คือนึกอยากจะ อยากจะแบบอะไรอะ อยากจะตรงนี้ก็ก็เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยอ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่าล่ะเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟัง ขออนุญาตสื่อกับครูครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ พลังงานวันนี้เพื่อนๆค่ะเคาะได้ไหม นี่เคาะเลยเคาะเลยนี่อ่ะเคาะเคาะเคาะ เจ้าของคลิปโปรดแสดงตัวด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะกดไลค์คอมเมนต์แสดงตัวนะคะ <laughs> ยินดีมากๆเลยอ่ะได้มาอ่านให้เพื่อนๆเพื่อนพลังงานดีมากอ่ะเพื่อนที่เข้ามาทุกท่านคะ เป็นพลังงานเศรษฐีแห่งแสงบุญเนาะออกมาพร้อมกับแบบเป็นเงินเป็นทองนาทีทอง แล้วคือเขียนเขียนบทชีวิตไว้ให้แล้วมาพร้อมกันหมดทุกทางเลยอ่ะคือ ต้องบอกว่าเนี่ยวางบนยันมหาโชคมีชัยมงกุฎพระพุทธเจ้าด้วยเป็นเศรษฐีแสงบุญแบบคือมั่งคั่งทั้งทั้งทางโลกและทางธรรมอะนะทั้งทางด้านทางจิตใจและและการดำเนินชีวิตเรียกว่าพยานโลกในวันนี้แบบเปล่งประกายเปิดทางสู่ความมั่งคั่งแบบ abundance อย่างแท้จริงเลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ทรัพย์สินเงินทองค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องแค่เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ช่องเราเศรษฐีคือเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกแล้วอย่าอายที่จะกดรับพลังบุญพลังบวกอย่าอายที่จะแชร์อย่าอายที่จะคอมเมนต์สาธุรับพลังงานค่ะเพื่อนๆเราต้องเปิดรับ positive thinking ความคิดบวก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 เท่านั้นนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะสถานะแบบไหนเราต้องเปิดรับเรื่องบวกพูดบวกทำบวกคิดบวกเท่านั้นนะคะความอุดมสมบูรณ์แผ่มาในจิตใจความรักความเมตตาแผ่มาในชีวิตประจำวันเราในทุกๆวันนี้แหละค่ะเราก็จะแผ่ไปนะคะเพราะฉะนั้นคือบอกเลยว่ามันเป็นการ เบ่งบานทางจิตใจเนาะมันเป็นการเบ่งบานทางจิตใจที่เราก้าวข้ามเรื่องแบบพลังงานของกิเลสเนาะพลังงานมืดๆเนี่ยเราก้าวข้ามมาในเรื่องรักโลภโกรธหลงกังวลใจเสียใจคับข้องใจใดๆก็ตามเราผ่านการฝึกฝนค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามาวันนี้เพื่อนๆผ่านการฝึกฝนปล่อยวางสัญญาณว่าความมั่นคงต้องเริ่มจากภายในก่อนเพราะนั้นจะมีพลังงานแห่งความสำเร็จความสว่างโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เรียกว่าเป็นตัวแทนแห่งปัญญาค่ะเพื่อนๆนะคือเพื่อนๆใช้ความรู้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยเป็นเศรษฐีทางธรรมที่แท้จริงเลยนะคะ อืม เรื่องเงินทองเนี่ยมันเป็นความมั่งคั่งทางโลกที่มันหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆมันจะมากน้อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาอะหลั่งไหลมาไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง บอกว่าเมื่อใจพร้อมนะเมื่อใจพร้อมโลกก็พร้อมตอบรับเพราะนั้นพลังงานทางธรรมมาก่อนทุกที่เราจะบอกว่าขอให้ถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรมมันคือคำพูดที่ปิดติดปากจริงๆแล้วอริยทรัพย์ทางธรรมพร้อมทางโลกไหลมาแบบไม่มีประมาณเช่นกันเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้แนวโน้มที่เพื่อนๆจะได้รับโชคลาภจะได้รับรายได้ พิเศษจากแหล่งเงินที่ไม่คาดฝันนะคะ จากการให้ทานการเติมเต็มช่วยเหลือผู้อื่น มันยิ่งเสริมบารมียิ่งดึงดูดดึงดูดทรัพย์เข้ามาค่ะเพื่อนๆบอกเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นโอกาสทองเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จเนาะเป็นโอกาสแห่งที่เบื้องบนมอบให้ค่ะนะคะให้รับทุกทิศทุกทางค่ะนะมาปฏิบัติภาวนาหรือให้ทานทำบุญใดๆก็อธิษฐานขอนะใครมีโอกาสจุดธูปจุดเทียนก็ขอค่ะนะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นพลังงานที่ยังโสดอยู่ เรียกว่าเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสพบคนที่มีจิตใจดีพร้อมเติบโตไปด้วยกันส่วนส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้วความเข้าใจสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะเรียกว่าไม่มีประมาณแล้วกันนะคะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆอ่า พลังงานวันนี้เนี่ย ต้องบอกเพื่อนๆว่า เป็นพลังงานที่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต เอ่อเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีอะค่ะนะ คือ จริงๆแล้วอะเราต้องเข้าใจกันใหม่ว่าเศรษฐีไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นมีเงินมากที่สุดแต่ผู้นั้นคือผู้ที่มีใจอุดมไปด้วยความเมตตาปัญญาความพร้อมแบ่งปัน เมื่อรู้จักขอบคุณขอบพระคุณทุกสิ่งที่มีอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะเพื่อนๆเส้นทางแห่งความมั่งคั่งของเพื่อนจะเปิดออกอย่างงดงามค่ะนะบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆสามารถพักธาตุดินสมบูรณ์มาพร้อมๆกับความเป็นเศรษฐีธาตุดินเป็นพลังงานแห่งความมั่งมีเนาะเป็นพลังงานแบบ เนี่ยธาตุทองสมบูรณ์อะธาตุทองเงินสมบูรณ์เนี่ยบอกบอกเลยว่าเป็นพลังงานแห่งความมั่งมีเขาออกมายืนยันพลังงานเขาออกมายืนยันพลังงานเลยเพราะฉะนั้นน่ะการที่เพื่อนๆน่ะ คิดไม่ใช่แค่คิดลงมือทำด้วยนะลงมือทำด้วยเงินทองความมั่งคั่งต่างๆเนี่ยความสำเร็จการเริ่มต้นโอกาสการเงินการงานการให้ความรู้ตัดสินใจเลือก เลือกเรื่องละเลือกแต่คิดจะทำสิ่งใดเพื่อนๆระมัดระวังเพื่อนๆมุ่งมั่นสร้างฐานะ ขยันด้วยเนาะสร้างเงินทองทุ่มเททำงานวันนี้ความสบายพร้อมมากทุกด้านแล้วเตรียมเก็บเก็บเกี่ยวนะหรือ หลายๆท่านนะมีเงินเก็บมากแล้วก็ พร้อมที่จะลงทุนก็แบ่งปันจัดสรรให้ดีค่ะนะจัดสรรให้ดีเพราะว่ามันจะต้องเก็บไว้ เพื่ออนาคตด้วย แต่ถ้าวันนี้อ้าวทำยังไงดียังไม่มีเลยไม่ต้องห่วงค่ะนะเราจะเริ่มรู้จักวางแผนเราจะเริ่ม เริ่มเก็บอดออมทีละนิดทีละน้อยได้นะเราจะสามารถมีชีวิตดีๆทุกด้านได้ได้ได้อย่างแน่นอนให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อนั่นเชื่อมั่นในอนันตจักรวาลคิดการสิ่งใดจะทำเรื่องใดค่ะนะมันเป็นไปได้หมดนะเห็นมังกรไหมคะนะมันเป็นไปได้หมดค่ะเป็นพลังงานของเบื้องบนที่ช่วยเป็นพลังงานที่โอ้ คือสบายๆอ่ะ ไม่ได้ลำบากมากแล้วก้าวข้ามทุกเรื่องคารุครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะคารุครูบาอาจารย์ก็อยู่ด้วยแล้วก็มีพลังงานที่เป็นคู่กันช่วยเหลือกันมันคือไม่ได้ทำคนเดียวมีพลังงานของพลังงานบุญพลังงานบวกพลังงานหมู่เนาะมาช่วยร่วมให้เพื่อนๆเดินทางไปสู่พลังงานแห่งความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะสำเร็จแบบสบายๆเลยเห็นไหมนะคะบรรยากาศดีนะโชคดีความโชคดีเนี่ยมาจากมานอนมาเลยสบายๆเลยเพราะว่าทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วมุ่งมั่นทำต่อไป มุ่งมั่นสร้างคุณงามความดีต่อไปนะคะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งขอเพื่อนๆถึงซึ่งมนุษย์สมบัติบริวารสมบัติทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุนะคะยินดีด้วยนะคะเราเจอกันค่ะสาธุสาธุค่ะดีใจนะคะสาธุค่ะ